ผมวันนี้ก็จะมารีวิวสกูตเตอร์ไฟฟ้าทำเองนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้นะครับ ระบบไฟเต็มระบบครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดู เปิดระบบไฟที่มืดๆให้ดูนะครับ ครับผม โอเค เราก็ได้มาอยู่ที่มืดกันแล้วนะครับ นี่ผมจะเปิดระบบไฟให้ดู มันเป็นสวิตช์กุญแจ ครับผม นี่ นี่คือระบบไฟค้างครับ อันนี้ก็จะเป็นระบบ ไฟวิ่ง แบบนี้เลยครับ ไฟวิ่งแบบนี้เลย แล้วก็จะมี ไฟหน้าครับ ระบบไฟหน้า ไฟต่ำ อันนี้ไฟสูง ไฟต่ำ ไฟกระพริบครับ ไฟฉุกเฉิน นี่ตัวนี้ มันนะครับ ส่วนไฟเลี้ยว ไฟเลี้ยวก็มีครับ อืม ไฟเลี้ยว อันนี้ไฟเลี้ยวขวา นะครับ เปิดไฟดีกว่า แต่ถ้าเราจะ เปิดแค่ไฟเลี้ยวตัวนี้ก็ได้ แบบนี้ครับ เราไม่เปิดไฟใต้ก็ได้ แบบนี้ หรือว่าเราจะเปิดเป็นไฟฉุกเฉินก็ได้ ครับผมแบบนี้ ไฟฉุกเฉินก็มี หรือว่าจะเปิดไฟฉุกเฉินแบบตัวนี้ แบบนี้ครับผม เป็นไฟวิ่งนะครับ มีระบบแต่ครับ ระบบแต่ก็มีครับผม ประมาณนี้ นี่ ไปกลางคืนได้เลยครับ สบายสบาย ทำเองครับ ทำเอง ระบบไฟ สี่สิบแปด โวลต์ครับ ผมตัดไป เจ็ดสิบสอง โวลต์ ทีนี้ล้อพังครับ ทีแรกผมขับเคลื่อนสองล้อ ตอนนี้คือล้อนี้ ตัดไป เจ็ดสิบสอง โวลต์ คือล้อไหม้เลยครับ <laughs> หัวดื้อ หัวดื้อ ล้อไหม้เลยครับ เป็นแค่ล้อ สามร้อยห้าสิบ บาทเอง นะครับ ทีนี้ก็เลยสั่งล้อมาใหม่ สั่งล้อมาใหม่ก็จะ ขับเคลื่อนเฉพาะล้อหลังครับ เป็นกล่อง กล่องเจ็ด เจ็ดอะไรนะ เจ็ด ผมก็จำไม่ได้เหมือนกัน กล่องผมสั่งมาจากใน Shopee เนี่ยนะกล่องดังๆเจ็ดสองสามศูนย์อะไรในประมาณนี้ครับ E ลงลงท้ายด้วย E ประมาณนี้ นี่ครับ นี่ระบบไฟ ไฟก็จะเปิดกระพริบไปอย่างนี้ครับตลอด ถ้าเราจะปิดไว้ก็ได้ครับเปิดเฉพาะไฟฉีบูค้างไว้ก็ได้หรือว่าจะปิดไว้ก็ได้เนี่ยก็จะวนไปวนมาอย่างเงี้ย ถ้าเราปิดระบบไฟตัวนี้ ตัวนี้ก็คือไฟค้าง มันจะมีไฟสีขาวครับแต่ว่าผมไม่ได้ต่อสวิตช์มันหมดพอดี นะครับ ก็จะเปิดไฟฉุกเฉิน ไฟฉุกเฉินนี่ ไฟฉุกเฉินก็จะประมาณนี้ ระบบไฟ เต็มระบบครับ ทำเองครับรุ่นนี้ นี่ถ้าเราปิดไฟมันก็จะขึ้นอย่างนี้ ถ้าเราไม่เปิดก็ปิดไว้ก็ได้ครับ ครับประมาณนี้ ไฟเบรก นี่ไฟเบรก แต่ถ้าเราเปิดไฟตัวนี้ ถ้าเราก็ตามเบรกมันก็จะติดด้วยอย่างนี้ ถ้าเปิดไฟตัวนี้ค้างไว้นะครับแต่ถ้าเรากำเบรกตัวนี้ปุ๊บ นี่ไฟก็จะพริบ เบรกแดงเลยครับ ปลอดภัยครับตัวนี้ ประมาณนี้เลย ครับผม ระบบแต่ ไฟต่ำ นี่ไฟต่ำนะครับไฟสว่างมากเลย นี่ไฟสูง ไฟต่ำไฟสูง ปิดไฟกระพริบไฟ นี่ ระบบไฟเป็นอย่างนี้นะครับ ก็ประมาณนี้ ก็ขอขอบคุณที่เข้ามารับชมกันนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์ติดตามกันด้วยนะครับ เดี๋ยวมีคลิปใหม่ๆเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตลงให้ดูอีกทีนะครับขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ